ค่ะเนาะป้าติ๋มก็พามาดูข้าวนะคะ ทุกคน พอเอาปุ๋ยใส่แล้วเนาะเอาน้ำใส่เสร็จก็เอาปุ๋ยใส่นะคะ ทุกคน อันนี้ข้าวป้าติ๋มเนาะค่ะเนาะป้าติ๋มก็มาจอบเบิ้งเนาะ <laughs> มา ค่ะมาดูนะคะ ข้าวนะสวัสดีค่ะ ข้าวนาปังป้าติ๋มได้2 อาทิตย์แล้วค่ะ2 3เข้า3 อาทิตย์ค่ะ นะคะเนาะป้าติ๋มก็พามาดูข้าวนะคะ ทุกคน พอเอาปุ๋ยใส่แล้วเนาะเอาน้ำใส่เสร็จก็เอาปุ๋ยใส่นะคะ ทุกคน กำลังพอดีเลย อยู่กับทุ่งกับท่าตามนาอย่างนี้มีความสุขดีนะคะเพื่อนๆเนี่ย งามมากเลยนะคะ หยุดเนาะปีใหม่ก็เลยหลายวันนะคะ รถติดถนนข้ามไม่ได้ป้าติ๋มก็ไม่ได้มาสวนมานานะคะวันนี้ เติงงามยามดีได้หยุดเนาะปีใหม่ก็เลยหลายวันนะคะ รถติดถนนข้ามไม่ได้ป้าติ๋มก็ไม่ได้มาสวนมานานะคะวันนี้ เติงงามยามดีแรงที่2ด้วยค่ะเด้อ กำลังงามพอดีเลยค่ะ งามมากเลยนะคะ ข้าวนาปังป้าติ๋มได้2 อาทิตย์แล้วค่ะ2 3เข้า3 อาทิตย์ค่ะ แปลงที่2ด้วยค่ะเด้อ กำลังงามพอดีเลยค่ะ อันนี้ข้าวป้าติ๋มเนาะค่ะเนาะป้าติ๋มก็มาจอบเบิ้งเนาะ <laughs> มา ค่ะมาดูนะคะ ข้าวนาแรงที่2ด้วยค่ะเด้อ กำลังงามพอดีเลยค่ะ งามมากเลยนะคะ ข้าวก็ สวัสดีนะคะเพื่อนๆเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคนค่ะ งามมากเลยนะคะ กำลังพอดีเลย อยู่กับทุ่งกับท่าตามนาอย่างนี้มีความสุขดีนะคะเพื่อนๆเนี่ยเลยมีแต่ข้าวทุ่งรวงทองนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าจ้าเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้พามาชมข้าวนาปังเนาะ อันนี้ข้าวป้าติ๋มเนาะค่ะเนาะป้าติ๋มก็มาจอบเบิ้งเนาะ <laughs> มา พามาดูนะคะ ข้าวนา งามมากเลยนะคะ แปลงที่สองด้วยค่ะเด้อ กำลังงามพอดีเลยค่ะ นะคะ ตอนนี้มีป้าติ๋มอยู่คนเดียว <laughs> เงียบจังเลยกำลังพอดีเลย อยู่กับทุ่งกับท่าตามนาอย่างนี้มีความสุขดีนะคะเพื่อนๆเนี่ยหยุดเนาะปีใหม่ก็เลยหลายวันนะคะ รถติดถนนข้ามไม่ได้ป้าติ๋มก็ไม่ได้มาสวนมานานะคะ วันนี้ เติงงามยามดีนะ สวัสดีตอนเช้าจ้าเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้พามาชมข้าวนาปังเนาะ ข้าวนาปังป้าติ๋มได้2 อาทิตย์แล้วค่ะ 2-3 เข้า3 อาทิตย์ค่ะ ข้าวก็ สวัสดีนะคะเพื่อนๆเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคนค่ะ พอเอาน้ำใส่แล้วเนาะเพื่อนๆเนาะ พอเอาน้ำใส่เอาปุ๋ยใส่แล้ว อันนี้ข้าวก็ สวัสดีนะคะเพื่อนๆเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคนค่ะ สวัสดีตอนเช้าจ้าเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้พามาชมข้าวนาปังเนาะ ข้าวก็ สวัสดีนะคะเพื่อนๆเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคนค่ะ อันนี้ข้าวป้าติ๋มเนาะค่ะเนาะป้าติ๋มก็มาจอบเบิ้งเนาะ <laughs> มา พามาดูนะคะ ข้าวนะอันนี้ข้าวป้าติ๋มเนาะค่ะเนาะป้าติ๋มก็มาจอบเบิ้งเนาะ <laughs> มา พามาดูนะคะ ข้าวนะข้าวก็ สวัสดีนะคะเพื่อนๆเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคนค่ะ อันนี้ข้าวป้าติ๋มเนาะค่ะเนาะป้าติ๋มก็มาจอบเบิ้งเนาะ <laughs> มา พามาดูนะคะ ข้าวนะข้าวก็ สวัสดีนะคะเพื่อนๆ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคนค่ะ ข้าวนาปังป้าติ๋มได้2 อาทิตย์แล้วค่ะ 2-3 เข้า3 อาทิตย์ค่ะ เอาน้ำใส่ใส่ปุ๋ยก็งามแล้วนะคะทุกคน หยุดเนาะปีใหม่ก็เลยหลายวันนะคะ รถติดถนนข้ามไม่ได้ป้าติ๋มก็ไม่ได้มาสวนมานานะคะวันนี้ เติงงามยามดีนะกำลังพอดีเลย อยู่กับทุ่งกับท่าตามนาอย่างนี้มีความสุขดีนะคะเพื่อนๆเนี่ยข้าวก็ สวัสดีนะคะเพื่อนๆ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคนค่ะเอ้ยมีแต่ข้าวทุ่งรวงทองนะคะ อันนี้ข้าวป้าติ๋มเนาะค่ะเนาะป้าติ๋มก็มาจอบบึ้งเนาะ <laughs> มา ค่ะมาดูนะคะ ข้าวนะ พอเอาน้ำใส่แล้วเนาะเพื่อนๆเนาะ พอเอาน้ำใส่เอาปุ๋ยใส่แล้วอันนี้แปลงที่2ด้วยค่ะเด้อ กำลังงามพอดีเลยค่ะแปลงที่2ด้วยค่ะเด้อ กำลังงามพอดีเลยค่ะ เอ้ยมีแต่ข้าวทุ่งรวงทองนะคะ เอ้ยมีแต่ข้าวทุ่งรวงทองนะคะ พอเอาน้ำใส่แล้วเนาะเพื่อนๆเนาะ พอเอาน้ำใส่เอาปุ๋ยใส่แล้วอันนี้ งามมากเลยนะคะ หยุดเนาะปีใหม่ก็เลยหลายวันนะคะ รถติดถนนข้ามไม่ได้ป้าติ๋มก็ไม่ได้มาสวนมานานะคะวันนี้ เติงงามยามดีนะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แปลงที่2ด้วยค่ะเด้อ กำลังงามพอดีเลยค่ะ สวัสดีตอนเช้าจ้าเพื่อนๆ ทุกคนเลยนะคะวันนี้พามาชมข้าวนาปังเนาะ หยุดเนาะปีใหม่ก็เลยหลายวันนะคะ รถติดถนนข้ามไม่ได้ป้าติ๋มก็ไม่ได้มาสวนมานานะคะวันนี้ เติงงามยามดีนะปังนะคะทุกคนป้าติ๋มก็ มาดูก่อนเนาะแล้วเอาน้ำใส่แล้วค่อยเอาปุ๋ยใส่นะคะเนาะ <laughs> ตั้งแต่นะคะ ตอนนี้มีป้าติ๋มอยู่คนเดียว <laughs> เงียบจังเลย ข้าวนาปังป้าติ๋มได้2 อาทิตย์แล้วค่ะ 2-3เข้า3 อาทิตย์ค่ะ เอาน้ำใส่ใส่ปุ๋ยก็งามแล้วนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ น้ำใส่ใส่ปุ๋ยก็งามแล้วนะคะทุกคน นะคะเนาะ ป้าติ๋มก็พามาดูข้าวนะคะทุกคน พอเอาปุ๋ยใส่แล้วเนาะเอาน้ำใส่เสร็จก็เอาปุ๋ยใส่นะคะทุกคน พอเอาน้ำใส่แล้วเนาะเพื่อนๆเนาะ พอเอาน้ำใส่เอาปุ๋ยใส่แล้วอันนี้นะคะเนาะ ป้าติ๋มก็พามาดูข้าวนะคะทุกคน พอเอาปุ๋ยใส่แล้วเนาะ